โรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ภายใต้การบริหารงานของดรกุสุมาวดีคีรี ผู้อำนวยการโรงเรียน กับเรื่องราวของการพัฒนาหลักสูตร และการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมพหุปัญญาของผู้เรียน ใน พหุปัญญา Are All Around
ด้วยโรงเรียนของเรานะคะ โรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูล เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเรามีนักเรียนมากจนถึง สองพันเก้าร้อย คน ถ้าเราเปรียบโรงเรียนเหมือนกับระบบนิเวศนะคะ นี่ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าโรงเรียนของเราเนี่ยก็ต้องเป็นโรงเรียนที่มีความหลากหลายทางระบบนิเวศมากๆ
คือมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เด็กๆทุกคนจะมาชอบอะไรที่มันเหมือนกัน ทุกคนมีความถนัด ทุกคนมีความเก่งที่แตกต่างกันออกไป และจากความชอบความถนัดของเด็กแต่ละคนที่มีไม่เหมือนกันเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นหน้าที่ของโรงเรียนแล้วแหละ ที่จะต้องออกแบบหลักสูตร รวมถึงจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อที่จะมารองรับกับความชอบของเขา และยิ่งไปกว่านั้นคือเราต้องต่อยอดความชอบความถนัด ไปสู่การพัฒนาศักยภาพของนักเรียนของเรา ให้ออกมาเป็นรูปธรรมมากที่สุดครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ดรโฮเวิร์ด การ์ดเนอร์ ศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยา จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ได้เขียนหนังสือเรื่อง Frames of Mind The Theory of Multiple Intelligences ที่ว่าด้วยพหุปัญญาขึ้นเป็นครั้งแรก โดยหนังสือได้พูดถึงความหลากหลายทางสติปัญญาของมนุษย์ ที่มีอยู่หลากหลายด้าน หลากหลายมุม และเมื่อผนวกทฤษฎีพหุปัญญาเข้ากับส่วนหนึ่งของ เค เอส เอ็ม วี ดี Model ของท่านผู้อำนวยการ ที่พร้อมจะส่งเสริมให้นักเรียนเป็นนักเรียนที่ดี ได้เรียนรู้ตามศักยภาพ และเรียนรู้ตามความสนใจของนักเรียนแต่ละคน ก็ยิ่งจะส่งเสริมให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดียิ่งขึ้น
จากทฤษฎีพหุปัญญาของ Howard Gardner นะคะ ก็ทำให้เราได้เล็งเห็นว่าทางโรงเรียนของเราจะมีวิธีการ support ความถนัดของนักเรียนในแต่ละด้านอย่างไรบ้าง และในอนาคตนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของเรา เราก็จะมีการปรับปรุงหลักสูตรค่ะ ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนมากขึ้น โดยมีการขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อมีการส่งเสริมการเรียนตามอาชีพมากขึ้น เรียนที่ชอบ อาชีพที่ใช่ ได้ความสุข เราจึงมีการพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับแผนการเรียนในระดับอุดมศึกษาค่ะ
และควบคู่ไปกับหลักสูตรที่ออกแบบมาเพื่อรองรับกับความถนัดของผู้เรียน ทางโรงเรียนยังได้มีการนำทฤษฎีพหุปัญญามาปรับใช้กับการจัดการเรียนรู้ และการจัดกิจกรรมต่างๆ ทั้งในรูปแบบของชมรม รวมถึงกิจกรรมค่ายสำหรับสายการเรียนต่างๆ เช่น ด้านภาษา กับหลักสูตร อี ไอ เอส English Integrated Study หลักสูตรบูรณาการการเรียนรู้ภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และต่อยอดสู่หลักสูตรภาษาจีน และภาษาญี่ปุ่น ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ด้านตรรกศาสตร์ และคณิตศาสตร์ กับหลักสูตร เอส เอ็ม ที และการจัดค่ายคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนห้องเรียนพิเศษ เพิ่มเติมความรู้ด้านคณิตศาสตร์ที่มากกว่าในห้องเรียน ด้านมิติสัมพันธ์ มองให้ลึกกว่ามิติที่มองเห็น ด้วยงานศิลปะทางคณิตศาสตร์ จากชมรมคณิตศิลป์ ด้านการเคลื่อนไหวที่ทางโรงเรียนมีการส่งเสริมทั้งด้านกีฬาและกรีฑา พัฒนาศักยภาพ สู่การคว้ารางวัลแห่งความภาคภูมิใจ พร้อมสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ด้านมนุษยสัมพันธ์ และการเข้าใจตนเอง ที่ทางโรงเรียนมีงานแนะแนวและชมรม วาย ซี เพื่อให้คำปรึกษาที่คอยให้คำแนะนำถึงการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และสร้างความเข้าใจตนเองให้กับนักเรียนทุกคน ด้านธรรมชาติกับการพานักเรียนออกสู่โลกกว้าง และธรรมชาติอันสดใส โดยกิจกรรมค่ายสิ่งแวดล้อมของงานห้องเรียนพิเศษ เอส เอ็ม ที อี และแน่นอนว่าโรงเรียนของเรามีวงดนตรีลูกทุ่ง ที่กวาดรางวัลจากเวทีระดับประเทศมาอย่างมากมาย อีกทั้งยังมีชมรมนาฏศิลป์และการแสดง ที่ยังมีผลงานโดดเด่นไม่แพ้กัน
โรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูลจากจังหวัดสระบุรีครับ
และจากการใช้ทฤษฎีพหุปัญญานำมาสู่การปรับใช้ในการพัฒนาหลักสูตร เพิ่มเติมด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อรองรับกับความชอบ และความถนัดของนักเรียน นำไปสู่การพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนได้อย่างตรงจุด และต่อยอดศักยภาพนั้นๆ ให้กลายเป็นผลงาน ผลรางวัล ที่สร้างชื่อเสียงให้แก่โรงเรียนได้อีกอย่างมากมาย ทั้งหมดนี้คือการนำทฤษฎีพหุปัญญามาปรับใช้ในพหุปัญญา Are All Around